สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบไก่กันนะคะ อันดับแรกนะคะ เทน้ำมันพืชลงไปนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เอาไก่เลือกที่เป็นหนังไก่ก่อนนะคะ เอาไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ คั่วให้หอมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมใบมะกรูดกับพริกแห้งไว้นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ คั่วจนใบมะกรูดหอมแห้งนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็เตรียมพริกใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแห้ง เอาใส่ลงไปปุ๊บเอาขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้นะคะ อันที่ทำนี้ก็เกือบไหม้เพราะว่าลืมหรี่ไฟนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นำไก่สับที่เราสับไว้นะคะ มาคั่วนะคะ บนกระทะ เรียกว่ามารวนนะคะ รวนไก่ให้สุกนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบทานลาบแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ต้องแห้งมากก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย แต่ถ้าใครชอบแห้งก็ไม่ต้องเติมนะคะ คั่วไปให้สุกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ชูรสนะคะ ตามใจชอบนะคะ นิดหน่อยก็พอนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ ใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใครทานเผ็ดก็ใส่ไปได้เลยค่ะ หนึ่งช้อน บีบมะนาวลงไปเลยจ้า มะนาวนะคะ เราจะใส่ประมาณหนึ่งลูกนะคะ กลางๆ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราจะใส่ข้าวคั่วค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสดูนะคะ อันนี้รู้สึกว่ายังอ่อนน้ำปลาไปนิดนึงใส่เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เราใส่ที่พริกที่เราทอดกับใบมะกรูด กับหนังไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ผักเลยค่ะ หอมแดงกับสะระแหน่นะคะ หอมแดงซอยนะคะ สะระแหน่ก็ซอยนะคะ ใส่ ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งเพิ่มเลยนะคะ ถ้าใครชอบผักเยอะก็ใส่ได้เยอะเหมือน เอ่อ เหมือนที่แตนใส่อยู่นะคะ ถ้าใคร ไม่ชอบเยอะก็ใส่น้อยๆก็ได้นะคะ สำหรับผัก ลองชิมรสดูอีกครั้งหนึ่ง มีความรู้สึกยังอ่อนเปรี้ยวนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไปอีกนิดนึง เพราะว่าเมื่อ เมื่อสักครู่นี้หนึ่งลูกแบ่งไว้นะคะ ยังบีบไม่หมด สรุปก็คือใส่หนึ่งลูกพอดีเลย อืม ตอนนี้อร่อยแล้วค่ะ เตรียมตักใส่จานได้เลยนะคะ หม่ำได้เลยจ้า